ต้องไปข้างบนนะ
มาเล่นเกมกับหลานสามยายหลานกันพี่น้องคะ
ฮะ อันนี้มาได้ยังไง
วางดีๆนะค่อยๆวาง
มาได้ยังไง
เฮ้ยอย่าไปเหยียบทางเดียวกันดิ
ไม่ชอบ สนุกมาก ยายอยู่นิ่งๆ
อย่าไปเหยียบทางเดียวกันดิ อุ๊บนี่ ดูใครจะทำล่วงวันนี้ใครจะทำล่วง
อ่ะตาวิน ตาวิน ใครทำร่วงต้องล้างจาน
อะ
โอ้ยของปอหมอหรือของจริง
ของแท้
ช้าๆนะวินมือหนัก
ปาวินล้างจาน ปาวินล้างจานปาวินล้างจาน แหวะรอเล่นไม่ต้องล้างจานหรอก
ยายล้างหมดแล้ว เอา
ใช่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอน้องวางก่อน
อาวินทำดีๆ
เนี่ยทำดีๆจะได้เล่นนานๆ
ยังไม่รู้ไง
เล่นต่อไม้กันเอาไปหยิบเอาข้างบนอีก
เฮ้ย หยิบได้ แล้ว
พี่จะอิบข้างล่างสุดเลย พี่รู้แล้วจะเอาอันไหนแบบออกง่ายสุด
ยังไง
ของวิ่งออกง่ายมาก
เดี๋ยวรอให้น้องวางก่อนดิอุ๊บ ค่อยๆลูก
มันเอาออกง่ายมาก
เอาออกง่ายเหมือนกัน
พี่วินเอาไหน
ตายาย
ต้องให้อูมา
เอาตายายแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
บุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊
จะได้ อูมาลืมหมอ
บ
ก็ต้องให้ใหญ่
ย
โอ้อันสุดท้ายแล้วว่าตรงเนี้ย
ยา
ไม่ว่าอันสุดท้ายนี่ไม่ยิงหรอกนะ
ให้ดูดิ ระวังนะระวังนะ
ใช่เขาล่วงแน่
รู้แล้วเอาตรงไหนดี
ล่วงแน่นอน
หาดีๆเอา
ล่วง ตรงนี้
ใครแพ้ต้องทำการบ้าน
ไม่
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปต่อยาดา
อย่ารับไปต่อไปต่อ พี่ลาขึ้นเล่นบนเลยอ่ะ
ใช่ข้างบนมันง่าย
อันนี้ยายใช่ไหม
เอามา
ใช่
ยายใช่ไหม
เอาตรงไหนก็ได้นะมา
ไงทำไมไม่เอาข้างบนข้างบนมันง่ายมากเลยนะ
ว้า
ไม่เอา มาเอาไหนก็ได้
ว ยา
ตรงไหน ใกล้ๆ
อันนี้ยายได้เล่นด้วยเล่นเกมกับเด็กๆนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จอากาศแฉะๆเล่นในบ้านครับผม
หน้าเบี้ยว
ว้าว
วิ
ว้าวเสียวมากเลย
เฉียว
เสียวมากเลย
จริงจ้า
พี่ยดา
เอาอีกครั้งเอาอีกครั้ง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่คร
มันัสนุกอ่ะ
บ
ใช
เริ่มให่ม่เริ่มใหม่จะได้เล่นร่วมกันดีกว่าไปเล่นอย่างอื่น ไม่งั้นแยกกันคนละทางนะพี่วิน
พี่ก็ดูแต่
ยายก็ได้เล่นด้วยอีกต่างหากด้วย
ก็เดี๋ยวพี่ดูแต่ไอ
ย่ามองแต่ทีวีน้องก็เหงา
ละทาง
เอามาต่อกันใหม่ช่วยกันวางขึ้นมาเร็ว
วินไม่ช่วยเลยอ่ะ
วางให้ถูกเลย
ช่วยอยู่
ช่วยตรงไหน
นี่ไม่ช่วยเห็นไหม
อ๋อพี่วินน้องก็ช่วยอยู่พี่ยดา
พี่ดาไม่ได้เรื่องอะไรเลยช่วย
อะไร
ช่วย
แล้วเสียงอยู่ทำไมเป็นเสียงเล็กๆเหมือนผู้หญิงเลยอะเดี๋ยวอะ อย่าพูดแมนๆหน่อยสิอยู่อะ <laughs> พี่วินหันหน้ามามองตรงนี้ก่อนพี่วินพูดแมนๆหน่อยสิ
นี่
พี่วินคนสวยของยาย
ยายทำให้มันแบบตรงๆหน่อย
แล้วนั่นนี่ก็ไว้ข้างบนนะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
เอาวางไว้ตรงนี้
มันหายไปเนี่ยเล่นแล้วไม่เก็บกันเนี่ยอ่ะยายเริ่มใช่ไหม
ใช่
ไม่เอาพี่เริ่ม
ไม่
โอเค อ่ะพี่เริ่มได้
เอาตรงกลางเลย
เคาะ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 
ต่อกันนะคะ
เคาะเคาะเคาะ
นี่ไง